สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ คนละอัน สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ อย่าปักผิด ครับสักครู่นะครับ ไฟสว่างแล้ว ดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์นะ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับออกเวลา 3:05 น.นะครับของทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 3:05 น.นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับครับก็เดินดีพอสมควรนะครับครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ วันที่ 30 เมษายน 2567 ตรงกับวันอังคารนะครับเช้าวันอังคารนะสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับเด่น 2 3 4 นะครับเน้นที่ 2 กับ 3 รอง 4 นะ 4 7 4 8 4 9 4 0 นะครับถ้าเกิด 4 มานะถ้า 2 กับ 3 มาก็ 7 2 7 3 นะครับ 7 2 7 3 8 2 8 3 9 2 9 3 0 2 0 3 นะครับตามนี้นะครับ 0 2 0 3 นะ เอามาดูใกล้ๆหน่อย ใกล้ไหมพอไหมขนาดนี้ พอนะเต็มจอพอดีเด่นนะครับเด่น 2 3 4 นะครับขอเน้นที่ 2 กับ 3 นะส่วน 4 ใครชอบก็จัดไปนะครับ 4 7 4 8 4 9 4 0 นะครับเราฟันธงที่ 3 แล้วก็มาดูสาย 3 นะครับ 7 3 8 3 9 3 0 3 นะครับประมาณนี้นะครับ ชุดวิน 7 8 9 0 นี่นะเอามาวินกับ 2 3 4 นะครับประมาณนี้นะครับส่วนสายรูดสายวิ่งเน้นที่ 3 นะครับเป็นหลักนะส่วน 2 เป็นรองนะครับกับ 4 นะครับประมาณนี้วินนะครับวินตรงนี้นะวิน 7 8 9 0 มาวินกับ 2 3 4 นะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าก็จบเพียงเท่านี้นะครับจดเอาทุกตัวนะจดเอาทุกตัวเลยนะครับทุกตัวทุกตัวไปเทียบดูนะครับประมาณนี้เทียบเคียงดูชนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับดาวโจนส์เช้า เลขจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหุ้นดาวโจนส์นะจากสหรัฐอเมริกาของเขา จะออกประมาณ4 โมงเย็นนั่นแหละแต่มาตรงกับของเราก็ประมาณสักตี 3:05นะครับประมาณนี้ครับทุกวันทุกวันช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ